ที่สีคิ้วนะครับพ่อแม่เป็นข้าราชการ หลวงพ่อคูณเองเนี่ยท่านก็ วัดบ้านไร่เนี่ยเมื่อก่อน นานมาแล้วนะครับ ก็ เริ่มมีประชาชน ที่ไป นับถือศรัทธาเคารพสักการะ หลวงพ่อคูณนะครับเรื่อยมาผมอยู่ใกล้ๆนะแต่ผมก็ไม่ได้ไปกราบท่าน นะครับก็มีครั้งหนึ่งผมก็ได้เข้าไปกราบท่านที่วัดบ้านไร่ตั้งแต่สมัยยังไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจที่ ยิ่งต่อมายิ่งมีประชาชน ทั่วประเทศเคารพสักการะศรัทธา แต่ท่านก็สมควรอย่างยิ่งนะที่จะได้รับความ เคารพนับถือศรัทธา เพราะว่า คือไปทางไหนก็ตามมันก็จะเห็นความเมตตาของท่านนะ ท่านไม่ ไปยึดติดกับทรัพย์สินเงินทองอะไรเลย ท่านให้ประโยชน์กับชาติบ้านเมืองกับประชาชนกับสังคมมากมายก่ายกองจน มันประเมินค่าไม่ได้เลย ผมอย่าประเมินค่าเป็นพันล้านเลยผมว่าไม่รู้จะประเมินค่ายังไง ของเงินทองทรัพย์สินที่ ท่านไม่ยึดติดเลย ท่านให้ ประชาชน ท่านให้สังคมให้ประเทศชาติ สิ่งที่สร้างโรงพยาบาลให้สร้างโรงเรียนให้ มันมีคุณค่าต่อชีวิตคนมากมายท่านผมว่า คือยากอะที่จะหาอย่างหลวงพ่อคูณนะ อันนี้ผมพูดในฐานะที่ผมเองก็ไม่ได้เคยเข้าไปใกล้ชิดท่านอย่างใกล้ชิดเหมือนลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นนะครับ แต่ผมก็ได้เข้าไปกราบท่านท่านก็เคย เคาะศีรษะผมนะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่ท่านได้มีเมตตาต่อ ประชาชน คนไทยทั่วประเทศ ต่อสาธารณประโยชน์ มันมากจริงๆมันประเมิน ค่าไม่ได้ นะ อันนี้ก็ สิ่งที่ผมรับรู้รู้สึก ได้และก็ยอมรับ
สาธุ